สมัครพร้อมเพย์ธนาคารกรุงไทยง่ายๆ เพียงผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชน หรือเบอร์โทรศัพท์ ใช้ง่ายรับโอนเงินสะดวกปลอดภัย ไม่ว่าจะโอนเงินหรือรับเงินแบบไหนก็ง่าย แค่ใช้เบอร์มือถือหรือเลขบัตรประชาชนแทนเลขบัญชีธนาคาร รับเงินสวัสดิการต่างๆ จากภาครัฐเข้าบัญชีโดยตรงด้วยเลขบัตรประชาชน ปลอดภัยช่วยลดความเสี่ยงจากการพกพาเงินสด และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย มาดูวิธีสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกรุงไทยผ่านแอป Krungthai NEXT ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป Krungthai NEXT เลือกเมนูบริการด้านล่างหน้าจอ ใส่รหัสผ่านแอป Krungthai NEXT เลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อสมัครออนไลน์ กดเลือกพร้อมเพย์ เลือกหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ต้องการสมัครพร้อมเพย์ กรณีรับเงินจากภาครัฐต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขในการสมัครพร้อมเพย์ เสร็จแล้วกดเลือกยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข จากนั้นกดยอมรับ เลือกบัญชีที่ต้องการผูกกับหมายเลขพร้อมเพย์ จากนั้นกดถัดไป ให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล จากนั้นกดยืนยัน หน้าจอจะแสดงข้อความสมัครสำเร็จ และแสดงหมายเลขพร้อมเพย์ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกรุงไทยผ่านแอป Krungthai NEXT ท่านสามารถสมัครพร้อมเพย์ธนาคารกรุงไทยผ่านแอป Krungthai NEXT ด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือหรือหมายเลขบัตรประชาชน ในกรณีรับเงินจากภาครัฐต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น การยกเลิกพร้อมเพย์ธนาคารกรุงไทยไม่สามารถยกเลิกผ่านแอป Krungthai NEXT ได้ ท่านต้องนำบัตรประชาชนและสมุดบัญชี ติดต่อยกเลิกได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ